สวัสดีค่ะ พบกับรายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการสนทนาแบบเรียลลิตี้ตอนนี้พิเศษคือสู่เส้นทางฮวงจุ้ยฮ่องกง
อืม
เป็นภาคต่อแล้วก็ภาคต่ออีกของ
เออ ตอนต่อ <laughs> ต่อหลายตอนเหลือเกินเพราะมันยาว
ตอนต่อ ที่ ใช่
นะแล้วมันเป็นเรื่องน่าสนใจมาก
หลังจาก ขึ้นกระเช้าขึ้นกระเช้ามาเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็มาถึงวัดโป่หลิน
เออก็เดินออกมาจากร้านท่องเที่ยวนะ
ค่ะ
ค่อยๆเดินมาไกลพอสมควรโอ้โชคดีนะเนี่ยครั้งนี้แต่งตัวมาแบบพร้อมเดินนะโอ้โหไม่งั้น
นี่ เออ
ไม่คิดมาก่อนว่ามันจะต้องมาขึ้นเขาแล้วก็เดินไกลขนาดนี้ป๋ามาที่เนี่ยกับอาจารย์นะ3 ครั้งนะแต่ไม่เคยเดินไกลถึงขนาดนี้เลย
อืม เพราะว่าครั้งนี้ต้องขึ้นเขาใช่ไหม
อืม
แล้วก็เดินจากกระเช้ามาถึงตรงนี้ครั้งก่อน
ก็หยุดแค่ตรงนั้นอะตรงร้านค้า
ๆอยู่แค่ตรงร้านค้าที่เมื่อวานให้ดู
เออตรงต้นไม้อ่ะ อ่ะ
ที่ว่าเขาทำฮวงจุ้ย
อืม
ประดับดอกไม้ดอกกล้วยไม้อะนะแต่คราวนี้
อืมอืมนั่นแหละแล้วก็ไม่เคยไกลกว่านี้ละ
คราวนี้เข้ามาในวัดเลย
เดินมาต่อ
ขอบอกไว้ก่อนนะว่าที่เห็นนี่คือ
อืม
เพิ่งเริ่มต้น
เพิ่งเริ่มต้นใช่
เราต้องเข้าไปเห็นเขาตรงนู้นไหมฮะ
นู่น
ต้องเดินไปเกือบถึงนู่นเสร็จแล้วนะแล้วเลี้ยวขวาขึ้นเขาไปอีกเดี๋ยวจะได้ชมว่าเขาเป็นไงนี้ให้ดูเนี่ยลมหายใจมังกรว่าเราอยู่สูงมาก
ใช่ใช่ ขึ้นเขาไปอีก อืม ตรงเมื่อกี้เนี่ยที่เราหยุดยืนกันเนี่ยนะมันก็เป็นบริเวณ
ค่ะ
นี่ถนนทางเข้านะ
ทางเข้า ผ่านซุ้มมาก่อนเมื่อกี้เป็นซุ้มประตูของเขตวัดละกัน
ซุ้ ม เขตวัดแล้วก็เป็นทางเดินเข้าไปนะ
ค่ะ
อืม ไอ้ตรงนี้ก็เป็นเนี่ยที่รูปปั้นที่เราเห็นเนี่ยนะก็
ตอนแรกเราก็เทพอะไรเนาะ
เทพอะไรเทพอะไรใช่แปลก
ลองดูกันเทพอะไร
เออ ก็เป็น
ปรากฏว่าถ้าไม่เห็นบนสลีสละ
12 ศีรษะมีหมวกอะรูปหมวกก็เป็นรูปสัตว์
หมวก
ก็คือตัวแทนของ12ราศี
แต่เขาไม่ได้เรียงชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสง
นั่นนะ เออ เราก็งงตอนนั้นเราก็งงเฮ้ยเขาเรียงอะไรวะ
เขาเรียงอะไร
นะ เพราะว่ามันเท่าที่เราจำได้พอเข้าไปเนี่ย มันก็ไม่ได้เริ่มต้น
ทางซ้ายเนี่ยทางซ้ายพอเข้าไปเราหันหน้าเข้าวัดเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยเทพเจ้าไก่ก่อน
ใช่ไหม อืม เออ
แล้วคู่กันที่อยู่ทางขวาเป็นเทพเจ้าลิง
เออ
ทีนี้ก็ไล่มาเรื่อยๆแล้วเป็น
วัว
วัวอะไรก็
ไอ้ยไม่เป็นหมูหมาเออเป็นหมาเป็นหมูเป็นหนู
หมาอะไรก็ไม่รู้ไล่ไปเรื่อยๆ ค่ะ อ่า
อ่า ทีนี้ถ้าทวนเข็มไปเรื่อยๆเนี่ยนะถ้าตามที่เราเดินก็เป็นไก่ใช่ไหม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
สุดท้ายเนี่ยปลายทางทางด้านซ้ายจะไปสุดที่เทพเจ้าเสือ
เสือ แล้วก็
แล้วก็ทางขวาเป็นเทพเจ้ากระต่ายอย่างเงี้ย
กระต่ายอืม นี่เขาเรียงเป็นสองข้างทางเดินยาว
น่าจะเรียงเป็นหยินหยางด้วยหรือเปล่าอันนี้ต้อง
ๆแต่แรกก็นึกคิดว่านะแต่ว่าพอไปวัดทิศพอจับทิศจริงๆแล้วไม่ใช่เขาเรียงตามทิศจริงๆอืม
ฮะ ค่ะ อืม เห็นไหม ก็คืออยู่ประจำทิศ
ทิศของตัวเอง
ของตัวเอง
เออ
ก็กระต่ายก็อยู่ทิศตะวันออก
อืม
ไล่ลงมาเรื่อย
แล้ว เป็นประติมากรรมนะแล้วในนี้ก็ระบุไว้อีกนะว่าเป็นนักรบ อะไร
ถืออาวุธต่างกันนะคะทุกคน
มีเวลาประจำตัวคือเวลาอะไร
ที่เห็นคนไปถ่ายน่ะก็คือจะบอกว่าเทพเจ้าชื่ออะไร
เออ เออ
มีแต่ละองค์มีชื่อ
อืม
แล้วก็
มีอาวุธ
เนี่ย <laughs> อันนี้ธนู
เออมี
ไม่เหมือนกันนะ
ธนูมีดาบมีขวาน
มี
มีหอกมีสัง
มี แซ่
มีคทา
ค่ะมีแส้
มีวัชระ
ว่า
มีหลายประหลาดมาก
12อย่างนั่นแหละ12อาวุธ12แบบ
เออ ซ้ำอย่างดาบมีซ้ำนะแต่ว่ามันคนละดาบมันมีดาบสวอสกับบลอนสวอสอะไรก็ไม่รู้ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ค่ะความคมต่างกันทีนี้เดินเข้ามาละมาถึง
อันเนี้ ยมันไอ้เมื่อกี้ดาบนะนอกเรื่องนิดนึง
ค่ะ อ่า
มันมีดวงจีนอยู่แบบหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งป๋าเคยไปดูคล้ายๆโป๊หยี่นะดวงจีนเนี่ยนะ
อืม
เขาจะมีดูอาวุธพวกนี้ด้วยนะ
อ๋อ
สมมุติเด็กเกิดมาแล้ว
เหมาะกับอาวุธอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ ติดอาวุธอะไรมา
เหรออาวุธประจำตัวของตน
เออ เออเนี่ยคนจีนเนี่ยเขาละเอียดขนาดนี้เลยนะ
อืมอืมอืม
ว่าเด็กคนนี้สมมติถ้าเด็กคนนี้เกิดติดธนูมา
ค่ะ
มันจะทำให้มีผู้สูงอายุในตระกูลเสียอายุประมาณ3 คน
โอ้โห
จนกว่าเด็กคนนี้จะอายุ12
และอาวุธที่ว่าคือออกมาได้ยังไง
จากการดูทีน
ดูวันเดือนี้ปีเกิดใช่ไหม
ป๋าก็สงสัยว่ามันมาจากไหนใช่ไหมแต่พอมาเห็นอาวุธเนี่ยป๋าเริ่มเก็ตแล้วว่าเขาอาจจะจับเอา
อืม อ๋อ
ส่วนหนึ่งของลักษณะอาวุธที่ถือ
อืมอืม
เป็นตัวบ่งบอก
อ่า
มันก็ประหลาดนะ
แสดงว่าจริงๆแล้วดวงของเราเนี่ยมันก็จะบ่งบอกอยู่เหมือนกัน
อืม บ่งบอกใช่ใช่
ค่ะ
อันนี้เขาจะทำนายคนรอบข้างเด็กเลยว่า
อืม
มีใครบ้าง สมมุติถ้ามีดาบอาจจะต้องถูกผ่าตัดมีดวงผ่าตัดมีดวงเสียเลือดอะไรเงี้ยอันนี้เป็นความรู้แล้วกันอันนี้แค่นอกเรื่องไป
อ๋อ ค่ะ อ่าค่ะ
แต่ว่านี่เราก็เดินมาเรื่อยๆนะ
อืม
จนสุดทางก็จะเป็นลานเพื่อจะขึ้นไปวัดพระใหญ่
เมื่อกี้ ช่วงที่ป่าแทรกเข้ามาก็จะคือเห็นเป็นลานคล้ายๆเทียนฐานกลมๆนะอยู่ด้านหน้าองค์พระใหญ่
อืม อืมอืม อืม อืม
เสร็จจากนั้นเราก็เลี้ยวมาเพื่อที่จะมา
นี่แล้วก็เดินต่อเข้าไปอีก
เส้นทางขึ้นภูเขาละ
อืม
นี่นะคะ นี่ขึ้นภูเขาอ่ะตรงนู้นไปน่าจะไปอาสมไปอะไรก็ไม่รู้แหละ
เป็นชาวบ้าน
เอาไปชาวบ้านแล้วชาวบ้านมาทางนี้ติดเขาเลยนะ
ใช่ใช่ คือตรง นี้เราคิดว่ามันเป็นวัดหรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเฉยๆใช่ไหมตาโต
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นบ้านคนอาศัยจริงๆด้วยนะเขาก็ใช้ชีวิตอยู่บนนี้เป็นปกติ
อืม อ่า ค่ะค่ะ
มีพอสมควรเลย
อืม
นะจากท่านเนี่ยถามพี่เชอรี่ว่ามีใครอยู่จริงๆเหรอเพราะว่าเราตอนระหว่างทางที่เราไปเนี่ย
อืม
เราก็เห็นบางทีว่าลากกระเป๋ามาเข็น
เดี๋ยวจะได้รู้
เข็นรถเข็นมา
ว่า มีคนอยู่ยังไงตอนนี้เดินเดินทางชันขึ้นมาก่อนนะตอนนี้คือถ่ายภาพมุมสูงนี่คือ
เออ อืม
เดินขึ้นเขาเป็นทางชันอยู่พอสมควรต้องใช้แรงโน้มนะมาด้านหน้า
อืม อ่า เนี่ยสุดทางนี้ที่เรากำลังเดินเข้ามาเนี่ยไม่มีรถละรถไม่สามารถเข้าไปได้ละ
ค่ะ
ก็เข้ามาได้สุดตรงไอ้ลานหินกลมๆนั้น
คือเดินเท้ามา
เออเนี่ยแต่ไอ้คนที่เดินนั้นเนี่ยมีครึ่งหนึ่งเป็นนักท่องเที่ยว
ค่ะ
อีกครึ่งหนึ่งเป็นคนที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่
ก็เป็นชาวบ้านที่ใช้ชีวิตอยู่ในบริเวณนี้แหละ
เออ ใช่เราก็ประหลาดเฮ้ยมันมีโรงแรมหรือว่ามึงลากกระเป๋ากันมาขนาดนี้เลย อืม
นี่ชาวบ้านบ่งบอกแน่นอน
อ่า เออ
ว่าเลี้ยงวัวอยู่แถวๆนี้ขอโทษอันนี้ไปไหน
อืม
ไปโชว์ตัวนะคะ
มาโชว์ตัวได้เวลาแล้วออกไปทำงาน
ได้เวลาตอนแรกว่าโอ้ยน้องทำไมเชื่องอะไรขนาดนี้ทักทายสวัสดีทุกคนเฮ้ยเฮ้ยที่แท้เขาไปโชว์ตัวที่หน้าลานของพระใหญ่นั่นแหละ
เออ ลาน ไอ้ตรง 12 ราศีนั่นแหละ
ใช่
เออ
ว่าขากลับที่เราออกไปนี่คนลุมถ่ายรูปเพียบเลยแล้วเขาก็ให้ทุกคนถ่ายรูป
เออ เออโอ้แต่มันอ้วนจริงๆนะ
อ้วนทุกตัวเลยป๋า
<laughs> เอ้ย
ไม่เห็นตัวไหนไม่อ้วนเลยคืออ้วนอะไรอ้วนไม้อ้วนต้นไม้เหรออ้วนใบไม้อย่างเงี้ยเหรอ
เออ เอาเพื่อ เออมันก็แปลกนะแปลกไหมวัวควายเนี่ย
แปลก ก็เดินกินมาตามทางตลอดอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้กินแป้งนะ
ใช่
แป้งก็ไม่กินมันก็ไม่กิน
อ้าวไหนบอกว่ากินมังสวิรัติแล้วจะไม่อ้วนไง
<laughs> กินแต่หญ้าเดี๋ยวโคตรอ้วนเลย
มันเยอะจัดไงดูดิดูสองข้างทางดิ
อืม
ทีนี้ก็ต้องบุกป่าฝ่าดงกันขึ้นไปนิดนึง
เนี่ย ระวังต้นไม้นะเขาก็ไม่ตัดเลยนะ
ค่ะ ที่นี่
อืม
อากาศเย็นสบาย
อืม
ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาว
อืมอืม
แปลกดีไหมก็คือร่มรื่นนั่นแหละ
ร่มรื่น
ค่ะ
ชื้นชื้นๆนะ
จะสังเกตเห็นความชันดูป่าเดินข้างหน้ากับทางที่ท่านอาจารย์เดินอยู่อย่างนี้
เออดูนะ ที่เดินหน้านี่คือห้ามหยุดถ้าหยุดแล้วหยุดแล้วแบตหมด
หยุดแล้วจบเลย กลับมาลงกลับมาแล้วเป็นไง
เออ
บอกหน่อย
กลับมาขาลากเลย
<laughs> ถึง
นี่ยังขาลากไม่หายเลยเนี่ย
กับสลบเลยนะปวดหลังปวดไหล่แล้วคิดดูว่าท่านอาจารย์ก็ขึ้นมาแบบนี้เพื่อใครเพื่อทุกคนนะคะ
เออสลบเลย อืม
ว่าท่านอาจารย์อยากให้ทุกคนเห็นดู
เวลามาสำรวจเนี่ยอาจารย์บอกว่าสมัยก่อนมันไม่มีทางเดินแบบนี้เดินยากกว่านี้เยอะ
สภาพ ค่ะ
นะแต่ว่าเวลาเขามาสำรวจเนี่ยก็สำรวจแบบนี้แหละ นี่เหงื่อเต็มหลังเลยนะเนี่ยอาจารย์นะหมาคอยบางทีคอยจับอาจารย์อ่ะ
ใช่ เหนื่อยเหนื่อยนะคะอันนี้แต่ว่าอย่างที่บอกแหละเพื่อความรู้ทางฮวงจุ้ยต้องมาให้ถึงที่
โอ้โห เหงื่อ อืม
มาให้ถึงสิ่งที่อยากจะ ถ่ายทอด
อืม
ให้ลูกศิษย์ได้เห็นสรุปอาจารย์ขึ้นมาเพื่อที่จะมาหางู
หางูหางู
ที่เราทิ้งค้างกันไว้เพราะว่า
เออหาเรื่องหัวหน้างู
เท้าฟาร์
เออ
มที่มีไข่เต่านะอยู่ทางฝั่งเกาลูน
เออ เออ
แล้วก็มีตัวเต่าอยู่ทางฝั่งฮ่องกงนู่น
เออ เออ
และในขณะที่ ไข่
อืม
ถูกอารักขา
อืม
เรียกง่ายๆว่าหวงโดยการเป็นงู
ห่วงไว้ โอ้
เขาเป็นไข่เต่าแต่งูไปหวงเขาว่าดูสิไม่ยอมให้เข้ามาอันนี้เห็นแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
อืม อืม อืม
เหมือนรูปงูไหมทุกคนเห็นไหม
เหมือนรูปหัวงูนะ
เขาทำให้ดู ไม่ผิดปกติแต่ที่แท้เหมือนงูมากแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยขึ้นไปเดิน
อืม อืม เออ
ไปเดินรอบแล้วก็ให้คล้ายๆเลข8ด้วยเห็นไหมเห็นเลข 8ไหม
เออ เออ
ในขณะที่ตัวเลข8เนี่ยเป็นเหมือนกับมีเสา
เออ
เดี๋ยวจะขึ้นไปดูกันเป็นเสาอะไรอ่ะ
เออไม่ถึงนี่แล้วยังไม่ถึงอีกนะ
ยัง
ขึ้นไปอีก
นั่นน่ะเริ่มเห็นเสาแล้ว
อืม
ที่เราเห็นเสาปัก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 ไปแล้วมองมุมบนเนี่ยจะเห็นว่าปักกันเป็นเลข8ในขณะที่บนเสา
เออ อืม
มีอักษร
เป็นเหมือนคัมภีร์
อ่าฮะ
นะเป็นคัมภีร์เหมือนบทสวดมนต์นี่แหละประมาณนี้แหละหรือว่าเป็นคำสอนของศาสนาพุทธเนี่ยนิกายพวก
ค่ะ อ่า อืม
มหายานพวกเนี้ย
ค่ะ
เป็นอักขระ
อ่า
นะ
แต่ก็ถ้าเกิดใครขึ้นไปแล้วอ่านออกใช่ไหมก็เหมือนจะต้องท่องออกมาด้วย
อืม ท่องไปด้วยใช่
ท่องไปด้วยเดินไป
คือ มันก็อดไม่ได้หรอกเพราะว่าเห็นแล้วก็อ่านใช่ไหมอย่างป๋าเดินตามครอบครัวเมื่อกี้นี้ไปเนี่ยเขาก็อ่านให้ลูกเขาฟังนะอ่านเน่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 อ่านลูกเขาก็อ่านตาม
ก็ต้องอ่าน คุณพ่อเขาอ่านเนี่ย ก็ยิ่งเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนเหมือนมาสวด
ถูก สวดมนต์ใช่แล้วมันก็จะมีวิธีเดินมันไม่ได้เดินสเปะสปะหรอก
อ่า ค่ะ อ่า
เวลาเดินเนี่ยสมมุติถ้าเราเดินตามชิดซ้ายไปเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันจะวนไป
อ่า
ขึ้นไปก่อนนะแล้วก็ลงกลับมา
ค่ะ อืม
แล้วก็มาล้อมวงเวียนตรงกลาง
เดี๋ยวจะเห็นวงเวียนเนี่ยตรงที่เห็นแล้วก็ถึงย้อนกลับลงมา
อืม ย้อนกลับลงมามันก็จะ
เดินไปเดินมาเป็น
รูปเลขแปด
อ่ะ เห็นไหม
อืม
เลข 8เนี่ยก็คือ
นี่
สร้างขึ้นในยุค8 ว่าง่ายๆเพื่อให้เกิดความเป็นมงคลขึ้นหนึ่งในเลขที่เกิดความเป็นมงคลที่สุด
อืม อืม อืม
ก็คือเลข8
อืม
ใน1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ยมีเลข8เนี่ยแหละที่
อืม อืม
เป็นที่รู้กันของคนทำฮวงจุ้ยนะ
อ่า อืม
ว่าทั้งรุ่งเรืองทั้งมั่งคั่งพลังก็มีเต็มเปี่ยมเลย
อืม นี่ไงนี่เป็นคาถา
ใช่แต่เลข8ยุค8ได้ผ่านเราไปแล้วกว่าจะย้อนกลับมาอีกทีก็คูณเข้าไป
อืม อืม
20 ปีค่ะ
เอออีก 180
คูณ บวกไป กว่าจะกลับมา
180 ปี
เราผ่านไปแล้วนะทุกคนรุ่นเหลนแล้วไม่นะถ้าใครอยากจะรอรุ่งเรืองยุคหน้าอีกก็รอ80
รอเป็นรุ่นเหลนละ
ปีนะคะ
อืม
นี่ท่านอาจารย์มาถึง
เนี่ย นะ ก็โชคดีว่าเราได้เกิดในยุคนี้นะยุคที่มีพลังมากที่สุดทีนี้ก็มาเข้าสู่ยุคเก้าซึ่งเป็นต้นของการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ และ ค่ะ อืม
ของขั้วพลังในจักรวาล
ค่ะ อ่า
ก็จะเกิดภาวะวุ่นวาย อะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
อืม
ถ้าใครตามรายการเนี่ยแล้วก็ตามดูถ้าอาจารย์พูดถึงเนี่ยอาจารย์จะพูดถึงบ่อยมากนะ
ค่ะ อืม
ว่ามันจะเกิดภัยพิบัติเกิดเรื่องรุนแรงอะไรทั่วโลกเลยนั้นต้องระวัง
ท่านอาจารย์ชี้ไปที่ภูเขา
อืม
ภูเขาก็คือเสมือน อิงหลังนะน่าจะแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยท่านอาจารย์จะสอนตรงนี้ที่ท่านอาจารย์ยืนอยู่ท่านอาจารย์บอกว่ามันคือหัวงู
อ่า อันนี้ อ่ามันคือหัวงู
เดี๋ยว จะดูจากไอ้ภาพแผนผังเมื่อสักครู่นี้
อืม
ทั้งหมดเนี่ยทำไว้ เพื่อที่จะสะกดงู
งูไว้
ป๋าดูนะ
อืม
ไอ้ที่เป็นรั้วเนี่ยเหมือนหนังงูไหม
อืม เออเหมือนตะข่ายเหมือนเกล็ดงูเนี่ยนะ
นี่แค่น้ำจิ้มนะทุกคน
อันนี้ไอ้เขาลูกเนี้ยที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นะ
ค่ะ
อาจารย์บอกว่าถ้าเมื่อก่อนก็ต้องขึ้นไปสำรวจบนนู้นแล้วมองกลับลงมา
มองลงมา
ถึงจะเห็น
แล้วก็เห็นอันนี้คือ
อันนี้คือนก
นก
หงแดง
หันหน้าไปทางหัวงู
เฝ้างูไว้อีกทีนึง
เฝ้างูไว้
ไม่ให้ไปไหน
นี่คือการกักขังงูเขาเรียกว่าสะกดวิญญาณ
ขังงูไว้ งูตัวนี้เป็นงูหัวหน้า
จ้ะ
เป็น หัวหน้าทีมทั้งหมดแหละ
ที่หันมองไปทางฝั่งฮ่องกงฝั่งเกาลูนอะไรตรงโน้นอ้าว
เออ เออ ก็ จับโจรแล้วจับหัวหน้าไว้
ค่ะ
นั้นลูกน้องก็ไม่มีแรง
เนี่ยดู วิธีการฝัง
อืม
คนทุกคนที่เข้ามาแล้วก็ดูรายการมาถึงตรงนี้พอจะนึกออกหรือยัง
อืม
ในเมื่อนะมีสมการมีเต่าจะมาหาไข่
อืม อืม อืม
แต่ถูกสร้าง งูดักไว้ให้ไม่ให้มาหาเพราะฉะนั้นได้ฉันก็กัก
อืม อืม ก็แก้ไข ก็เอางูไปขังไว้ซะเลย
ใช่
จะได้ไม่มายุ่งกับเต่า
เอาสิเอา
นั่นแหละ
เนี่ยลง
อันนี้เป็นการสู้กันทางฮวงจุ้ยนะ
เห็นไหม
เป็นการระหว่างผู้ควบคุม
อืม
กับผู้ถูกควบคุม
อืม
ไม่มีใครว่า
ค่ะ
ไปทำอะไรเพราะไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย
ถูก
อันนี้เป็นนัยยะในการ สร้างความเชื่อ
อืม
เพื่อให้เกิดความมั่งคั่งในการ ควบคุมสถานการณ์นะ
เข้มข้นมากมาถึงตรงนี้อย่างที่บอกนะย้ำว่าวันเสาร์ที่ 9 กันยายนไปฟังรายละเอียดกันอีกที
เป็นภาคต่อนะภาคต่อของ
ค่ะ
ฮวงจุ้ย
อืม
ฮ่องกง
ค่ะ
นะ
ขาลงมา
ขาลงมาไวแป๊บเดียวเองนะ
แป๊บเดียวถึงแล้ว
เพราะว่าตากล้องเหนื่อยแล้ว
<laughs> ก็กลับเราก็กลับกันช่วงระหว่างทางขากลับเห็นไหมเขาก็มี
ขาลง
อวยพรอะไรจริงๆแล้วก็อวยพรตั้งแต่ขาขึ้นลงไปแล้วล่ะกลับลงมาก็มีอีกที
เป็นซี่กูไงคำอวยพรสี่คำ
ค่ะ อ่าฮะ
ด้าน ซ้าย
อืม
ด้านขวา
ค่ะ
รวมทั้งหมดเป็น8คำ นี่
นี่เห็นสะพานยังไม่หยุดยั้งยังคงสร้างต่อออกไปอีก
เป็นทางลงไปและอีกสะพานนี่เดี๋ยวก็จะมีอาจารย์ก็จะสอนนะรูปแบบในการสร้างอาคารสร้างสะพานอะไรพวกนี้
อืม เออฮะ
ก็เป็นรูปงูเหมือนกัน
นี่นี่นี่ห่วงซุยก็มีอยู่อีกแล้วประปรายขึ้นไปสร้างบนเขา
นี่ฮวงซุยฮวงซุย อืม
ค่ะกลับลงมานะเป็นตามนี้เนี่ยก็นี่เป็นคร่าวๆนะน้ำจิ้
อืม อืม
มที่จะทำให้ทุกคน ได้พอรับรู้ว่า ดูสิป๋าเขาเล่นทำฮวงจุ้ยกันทั้งเขาเลยจ้ะ
เออ เออ นะเป็นการทำแบบจริงจังมากเลยนะ
อืม อืม
แล้วบางอย่างเนี่ยมันจะไม่เชื่อมันก็ไม่มีเหตุผลนะว่าอยู่ดีทำไมคนเขาสร้างอะไรแบบนี้ขึ้นมา
อืม
เพื่ออะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
เอาไว้ไปฟังจากปากท่านอาจารย์แล้ว การเรียนการสอนเวลาอาจารย์สอนเนี่ยสนุกมากนะ
อืม
นั่งหัวเราะกันเพลินเลย
ใช่สนุกจริงๆแล้วก็ไปรับความรู้กันวันนี้ป๋ากับตาโตก็
อืม
จบก่อนว่าพาขึ้นไปดูงูสำเร็จแล้ว
เออ
ตอนนี้เมื่อยเหลือเกินนี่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 เขาลำมวยจีนกันจ้ะ
อ๋อ อันนี้เขามาอวด
มาอวด
ใช่เพราะดูดิเขาใส่สีเสื้อขนาดนี้
ตรงไหน
แล้วมาลำโชว์แบบเนี้ยเออเพื่อให้เห็นเนี่ย
เพื่อให้เห็น <laughs>
นะ
นี่อันนี้เป็นมังกรยังไงให้ดูแวบๆอาจารย์บอกเป็นหัวมังกร
เออเออเออ
เราเข้าสู่ เมืองกัน
อืม
ทีนี้ไปดูตอนอื่นๆบ้างว่าจะเป็นยังไงนะคะ
เออ
พบกันตอนต่อไปสวัสดีค่ะข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว
นี่ก็คือห่าง เข้าสู่ที่พัก
ค่ะ